เอาละค่ะมาทีนี้มาต่อที่พันธะเคมีเนาะเราจะลองมาดูรูปร่างดูขั้วดูมุมนะคะแล้วก็ชนิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนาะจากข้อสอบได้เลยนะขอทวนนิดนึงค่ะถ้าสมมติว่าอ่ารหัสสองศูนย์กับสองสามก็จะเป็นรูปร่างเส้นตรงเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นสองหนึ่งกับสองสองก็จะเป็นมุมงอนะคะแล้วก็สามศูนย์เนี่ยสามเหลี่ยมแบนราบแน่ๆสามหนึ่งก็จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนาะสามสองก็เป็น T shape สี่ศูนย์ทรงสีหน้านะสี่หนึ่งก็จะเป็นซีซอนะคะสี่สองก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบนราบนะคะแล้วก็ห้าศูนย์ก็เป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมห้าหนึ่งก็เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมไม่มีคู่นะอันนี้ไม่มีคู่นะแล้วก็หกศูนย์ก็คือเป็นทรงแปดหน้านะอ่ะแต่บางคนอาจจะสงสัยพี่แล้วถ้ามีสองตัวทำไงสองตัวก็เส้นตรงไปเลยจ้ะถ้าอะตอมเหมือนกันก็จะไม่มีขั้วถ้าอะตอมต่างกันก็เป็นไงคะมีขั้วนี้เนาะประมาณนี้อ่ะทีนี้เขามาดูตรงนี้ตรงนี้ก็คือเขาถามว่าข้อใดมีรูปร่างโมเลกุลที่มันเหมือนกันก็คือจริงๆก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปวาดดูว่าแต่ละตัวมันเป็นรูปแบบมุมงอหรือเปล่าคะพี่เสียเวลาเนาะมันก็จะทำให้เราทำได้ช้าเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาถูกไหมคะแสดงว่าถ้าสมมติว่ารหัสมันเหมือนกันแสดงว่ารูปร่างมันจะต้องเหมือนกันถูกเปล่าทีเนี้ยเราก็ไปดูแค่รหัสได้เลยซึ่งการดูรหัสนี่ง่ายมากก็คืออันดับแรกสุดเราดูก่อนว่าอะตอมล้อมรอบมีกี่ตัวอ่ะพี่เริ่มดูตัวนี้ก่อนนะ เอ็กซ์ อี โอ สาม นะซีนอนเป็นอะตอมกลางถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะมีอะตอมล้อมรอบอยู่สามตัวก็คือออกซิเจนแล้วก็การหาโลนแพร์อิเล็กตรอนก็คือเราเอาอะไรคะเราเอาแปดซึ่งเป็นจำนวนอิเล็กตรอนของซีนอนไปลบกับไปลบกับจำนวนอิเล็กตรอนที่ใช้ก็คือออกซิเจนตัวหนึ่งอ่ะมันใช้สองค่ะเพราะฉะนั้นสามตัวมันใช้เท่าไหร่สามตัวก็ใช้หกนะแปดลบหกเท่ากับสองคือกี่คู่คะคือหนึ่งคู่แสดงว่ารหัสของเราคือสามหนึ่งเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอีกตัวเนี่ยเราต้องระวังให้ดีว่าออกซิเจนมีหนึ่งตัวฟลูออรีนมีสองตัวแสดงว่าอะตอมล้อมรอบเราต้องมีกี่ตัวเราต้องมีสามตัวเนาะเพราะฉะนั้นพอมีสามตัวเสร็จปุ๊บตอนที่เราจะหาโลนแพร์อิเล็กตรอนทำไงก็คือแปดนะคะลบออกซิเจนใช้สองฟลูออรีนใช้อีกสองก็เท่ากับแปดลบสี่เหลือสี่คือกี่คู่สองคู่เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นอะไรคะสามสองเห็นไหมว่าถ้ารหัสมันไม่เหมือนกันแบบเนี้ยก็คือรูปร่างมันก็จะไม่เหมือนกัน ได้เปล่า เพราะฉะนั้นแต่เรา ถ้าใครเผื่อใครลืมว่าเป็นรูปร่างอะไรเงี้ย เราก็ยังสามารถทำข้อสอบข้อนี้ได้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูต่อเลยค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวเดิมซ้ำเนาะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ สามสองเหมือนเดิมนะ สามสอง อันนี้ก็สามสองเหมือนเดิม เขียนไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ แต่ถ้ามันเป็นตัวนี้ค่ะ ฟลูออรีนมีสามตัวใช่ปะ แล้วก็ ซีนอนอยู่หมู่แปด มันใช้ไปสาม ก็เหลือ มันจะเหลือห้า ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นไอออนบวกเนี่ย คือเราเอาอิเล็กตรอนออก ถ้าเราเอาอิเล็กตรอนออกปุ๊บ เราต้องเอาไปลบออกอีกหนึ่ง เนาะ ส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีเลขคี่นะคะ เลขที่มันได้มันจะอยู่กันเป็นแบบคู่ๆเนาะ มีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะเป็นเลขคี่ แปดลบนี้ก็เหลือกี่คู่ อ่ะ สองคู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรเหมือนกันคะ สามสองเหมือนกันเนี่ย ทันปะ ทันนะ แสดงว่าตอนนี้รหัสมันเหมือนกันเนาะ รหัสเหมือนกันปุ๊บ แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามันเป็นรูปร่างโมเลกุลเดียวกันเลย อย่าลืมว่าเวลาที่มันเป็นไอออนทำไง ถ้าเป็นไอออนบวกเอาไปลบออก ขอพี่เขียนเขียนคำไว้ให้นิดหนึ่ง ถ้าเป็นไอออนบวก เอาไปลบออกนะ การคิด การคิดโลนแพร์อิเล็กตรอนนะ ถ้าเป็นไอออนบวกไปลบออก ถ้าเป็นไอออนลบไปบวก บวกเข้า ถ้าเป็นไอออนบวกไปลบออก ถ้าเป็นไอออนลบไปบวกเข้า โอเค ก็ได้คำตอบออกมาเลย ทีนี้เราลองมาดูข้อสิบ ข้อสิบเขาถาม เขาถามว่ามุมใกล้เคียงกัน คือมุมเนี่ย วิธีสังเกตง่ายๆของมันเลยก็คือ ถ้าสมมติเราดูซีรีส์ที่ลงท้ายด้วยศูนย์ก่อน ซีรีส์ที่ลงท้ายด้วยศูนย์มีใครบ้าง มี สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ วิธีการดูง่ายๆเลยเนี่ยก็คือ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่า จำนวนอะตอมล้อมรอบยิ่งเยอะเนี่ย แปลว่ามุมมันจะเล็กลงค่ะ อันนี้คือมุมเล็กลงเลย ทันไหม เนาะ โดยที่แต่จริงๆถ้าใครจำได้ สองศูนย์มันเป็นเส้นตรงใช่ปะมุมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบไง สามศูนย์เป็นสามเหลี่ยมแบนราบคือพิซซ่าหารสามได้ สามร้อยหกสิบหารสามได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ แล้วก็สี่ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นะ สี่ศูนย์เป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นะคะ แล้วก็มีแค่อันเดียวแหละที่ต้องจำก็คือสี่ศูนย์แค่นี้เอง แต่ถามว่าถ้าหนู ถ้าหนูจำไม่ได้ว่าใครเป็นเท่าไหร่เนี่ย หนูทำข้อสอบนี้ได้ไหม ทำได้นะ ทีนี้มันจะมีอีกซีรีส์หนึ่งก็คือ อ่า สี่ศูนย์ค่ะ จะมากกว่า สามหนึ่ง แล้วก็จะมากกว่าอะไร สองสอง เราจะสังเกตเห็นว่าถ้า ถ้ามันมี lone pair เยอะขึ้นน่ะ มุมมันจะเล็กลง เพราะว่า lone pair มันผลักแรง ถ้ามี lone pair เยอะขึ้น มุมมันจะเล็กลงนะ โดยที่ทำไม ทำไมถึงสามารถเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าถ้าเราเอาสองตัวนี้ค่ะมาบวกกัน ทุกข้อจะได้สี่เหมือนกันหมดเลย แปลว่าเราสามารถเปรียบเทียบกันได้ แล้วก็เนี่ยค่ะ มุมมันจะใกล้เคียงกัน ตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้มุมมันจะใกล้เคียงกันนะคะ ก็คืออันนี้ร้อยเก้าจุดตัวตัวแรกร้อยเก้าจุดห้าตัวที่สองอาจจะแบบร้อยแปดจุดห้า ร้อยเจ็ดจุดห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือต่างกันแค่ไม่มาก แต่ถ้าแบบสองศูนย์กับสามศูนย์เราจะเห็นว่ามันต่างกันเยอะไหม ต่างกันเยอะอยู่เด้อ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราต้องเขียนรหัสออกมาก่อนนะ สองศูนย์ทำยังไง สองศูนย์ก็คือเลขตัวแรกเป็นเลขสองอยู่แล้วแน่ๆ เพราะว่ามีออกซิเจนสองตัวใช่ไหม วิธีการคิด lone pair ก็คือซัลเฟอร์อยู่หมู่หกเนาะ ลบออกซิเจนหนึ่งตัวใช้สอง สองตัวใช้สี่ ก็เท่ากับสองคือกี่คู่คะ หนึ่งคู่ ส่วนคาร์บอน อ่ะ ออกซิเจนมีสองตัวเหมือนกัน คาร์บอนมีอยู่หมู่สี่ใช่ไหม ลบกับสี่ มาจากออกซิเจนหนึ่งตัวใช้สอง สองตัวใช้สี่นะคะ ก็เหลือศูนย์ เนี่ย สองหนึ่งกับสองศูนย์นี่คือมุมต่างกันเยอะอยู่เด้อ ร้อยแปดสิบกับประมาณแบบร้อยสิบกว่าๆอะไรเงี้ย บี อี ซี แอล สอง อ่า บี อี อยู่หมู่อะไรนะ อยู่หมู่ อยู่หมู่สอง มีคลอรีนอยู่สองตัว อ่ะ เริ่มสองจ้ะ อยู่หมู่สอง ใช้ไปสอง เหลือศูนย์ อ่ะ โอ สาม เนี่ยบางคนอาจจะเขียนไม่เป็นเนาะ ก็คือให้หนูเขียน O ตรงกลางก่อน ให้เขียนออกซิเจนแบบ โอ สอง ก่อน แล้วก็ O แต่ละตัวนะคะ มันจะเหลือ lone pair อยู่ ตัวละสองคู่ พอมี O เข้ามาเพิ่มเนี่ย คือตอนนี้มันครบ octet แล้วเนาะ ก็คือวิธีการ octet เราดูยังไง ก็คือเอา เอาเลขหมู่ไปบวกกับ เอาเลขหมู่ไปบวกกับแขนที่มันเกิดขึ้นก็คือสอง โอ้ สองก็คือแปด หกบวกสองก็คือแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ มันครบ octet แล้วอะเนาะ ถูกปะ เพราะว่ามันเท่ากับแปดใช่ไหมคะ แสดงว่าเราก็จะสามารถเขียนแบบนี้ได้เลยนะ ก็คือมันจะเกิดพันธะ coordinate covalent ก็คือออกซิเจนตัวตรงกลางเนี่ย ให้ตัวนี้ยืมใช้ แต่เราไม่ต้อง แต่ว่าเธอไม่ต้องให้เรานะ คนนี้ไม่ต้องให้นะ เพราะเราครบแล้ว ถ้าให้เราเราจะเกินถูกไหมคะ เราก็เลยไม่เอา เราก็เลยให้ยืมใจดี ถูกปะ อันนี้คือคำว่า coordinate covalent แสดงว่ารูปร่างของเราก็จะเป็น เป็นสองหนึ่งค่ะ สองหนึ่งนะ ส่วน ส่วน เอ็น ซี แอล สาม เอ็น ซี แอล สาม มันก็จะเป็น N ก็คือหมู่ห้าเนาะ หมู่ห้า เออ เขียนเลขแรกก่อนก็คือเลขสามนะคะ หมู่ห้าลบสามเท่ากับสองคือกี่คู่ คือหนึ่งคู่เลย เพราะฉะนั้นแสดงว่าเป็นสามหนึ่ง อ่ะ คอครับ อันนี้มีคลอรีนอยู่สี่ตัว เขียนสี่ก่อน นี่นะ แล้วก็คาร์บอนอยู่หมู่สี่ลบสี่เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ นี่ไง มุมสามหนึ่งกับอะไร สามหนึ่งกับสี่ศูนย์ มุมเป็นยังไงกัน มันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเราตอบข้อไหนได้เลย ตอบข้อ C ได้เลย อ่ะ ถ้าใครแบบถูกจริงหรือเปล่าพี่ ไปดูต่อได้ ก็คือตัวนี้มันก็จะเป็นอะไรคะ อันนี้เหมือนเดิม อันเหมือนข้างบนเนาะ สองศูนย์ อันนี้ก็ เออ สามศูนย์กะ อันนี้เป็น สามศูนย์ อันนี้เป็น สองศูนย์ ถูกไหมคะ มุมต่างกันเยอะนะ เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ส่วนข้อ E ก็คือ เขียนเลขสี่ก่อน คิดอะไรไม่ออก เขียนจำนวนอะตอมล้อมรอบไปก่อนเลย แล้วก็มี เอ่อ แปด ใช่ไหมคะ ลบสี่ก็เท่ากับ สี่ คือกี่คู่ คือสองคู่ ทันปะ แปดลบสี่เท่ากับสี่คือสองคู่ ส่วนอันนี้จะเป็น สี่เนาะ สี่ลบสี่เท่ากับศูนย์คือ ศูนย์คู่ ก็จะเป็น สี่สองกับสี่ศูนย์ ก็คือมุมก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เราก็ตอบ จริงๆเราตอบ เราได้ C cat เราก็ตอบไปแล้วแหละ เนาะ ไปต่อนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นพลังงานพันธะเนาะ วิธีที่เรา คือก่อนที่เราจะคำนวณพลังงานพันธะได้เนี่ย เราก็ต้องวาดโครงสร้างมันออกมาให้ได้ก่อน อันดับแรกสุดเราต้องเขียนสมการก่อน สเต็ปในการทำก็คืออะไรคะ เดี๋ยวพี่เขียนไว้ข้างบนนะ สเต็ป หนึ่ง เขียนสมการ อันดับหนึ่งเราเขียนสมการเนาะ อันดับที่สองเราดุล อ่ะ เราเขียนสมการบวกดุลขอ ขอไปอยู่ในข้อหนึ่งเลยแล้วกัน เขียนส-เขียนสมการบวกดุลสมการ ข้อสองก็คือเขียนโครงสร้าง ว่ามันมีใครเกาะกับใครบ้าง พันธะอะไรบ้าง อันดับที่สามก็คิดค่ะ คิดค่าพลังงาน โดยที่ฝั่งซ้ายนะ เป็นบวก ฝั่งขวาเป็นอะไร เป็นลบ เพราะว่ามันจะต้องดูดเพื่อสลายอันเดิมก่อน แล้วค่อยคายออกมา เพื่อสร้าง ดูดเข้าไปก่อน แล้วค่อยคายออกมา มันก็เหมือนแบบเวลาเรากินข้าว กินเข้าไปก่อน แล้วค่อยออกไปเนาะ ได้นะ มาลองดู ดูด อ่ะ อันนี้คายนะ ไปจ้ะ ก็คือเขียนสมการก่อน ซี สอง เอช หก เผาไหม้กับแก๊สออกซิเจน อ่ะ ได้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำ นี่เขาบอกมาหมดเลยนะ ได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ เขียนดุลสมการก่อนนะ C นี่มีสองใช่ปะ ใส่สองเข้าไป เพื่อทำให้ C มันเท่ากัน เอ่อ ไฮโดรเจนมีหกเนาะ เราก็ใส่สามเข้าไป เสร็จปุ๊บ เรานับ O เนาะ สี่บวกสามก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็นเจ็ด อ้าวพี่ จะทำใส่ยังไงอะ อะไรคูณสองได้เจ็ด ไม่มี นี่ไง เจ็ดส่วนสอง เจ็ดส่วนสองคูณสองก็ได้เจ็ดพอดี เป๊ะ ถ้าใครไม่ชอบเลขไม่สวยเงี้ย ก็เอาสองคูณตลอดได้ แต่พี่ไม่เป็นไร พี่โอเคนะ ไปต่อ ก็วิธีการเขียนอันนี้ก็คือ จริงๆเราเรียนเคมีอินทรีย์มาแล้วเนาะ เราก็ต้องแบบเขียนได้ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เอา C มาเกาะกับ C ก่อนเนาะ แล้วก็แบ่งกัน H อย่างละสาม อย่างนี้ แล้วก็บวกกับ เจ็ดส่วนสอง O ต้องเป็น double bond O ต้องมีสองแขนเนาะ แล้วก็คาร์บอนนี้อยู่ตรงกลาง double bond O double bond O มีสองตัว น้ำ น้ำก็จะเป็น O อยู่ตรงกลาง ไฮโดรเจน ไฮโดรเจน lone pair lone pair แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นอย่าลืมใส่เลขดุลนะ ลืมไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ แล้วก็ ดูว่าแต่ละชนิดมีกี่อัน คือเราดูอันนี้ก่อน มันก็จะมีสองแบบใช่ไหม ก็คือมี ซี ซี กับ ซี เอช เนาะ เราก็เขียนกันค่ะ ซี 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 มีกี่อัน มีอันเดียว บวกกับ ซี เอช ซี เอช เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซี เอช เรามีหกอันนะคะ แล้วก็บวกกับ เจ็ดส่วนสอง คูณกับ O double bond O เราเก็บไว้ด้านซ้ายนะ ด้านขวา ด้านขวานี่แหละที่คนจะผิดบ่อย ก็คือ C double bond O เนี่ย ในเนี้ยนะ มันมีแค่ มันเนี่ย เรานับเป็นอันใช่ไหม แค่คาร์บอนไดออกไซด์ตัวหนึ่งเนี่ย มีอยู่สองอัน ถูกปะ ก็ต้องใส่เลขสอง ขอใส่อีกสี่ แล้วก็มันมีกี่ กี่ตัว กี่โม สอง ก็ใส่ ต้องคูณเข้าไปอีก บางคนอาจจะลืมคูณสองตรงนี้ อย่าลืมนะ แล้วก็ส่วนก้อนข้างหลังก็จะเป็น สาม คูณ อย่าลืมใส่สอง เพราะว่าในน้ำเนี่ยมี โอ เอช กี่อันคะ สองอันนะ แล้วก็ใส่ โอ เอช เข้าไป เข้าไปเลย แล้วจากนั้นเราก็แทนค่านะ แทนค่าเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็น สามห้าศูนย์ อ่ะ อยู่ที่คณิตแล้วนะ หก สี่หนึ่งห้า บวก เจ็ดส่วนสอง ห้าร้อย เลขได้อยู่เลขได้อยู่นะ แล้วก็ สี่เนาะ คูณกับ แปดร้อย อ่ะ บวกกับ หกเนาะ คูณกับ สี่ร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้น บวกด้านซ้ายก่อน อันนี้ขอตัดเลข สอง สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ บวกกับ สี่หนึ่งห้าคูณหก บวก สองร้อยห้าสิบคูณเจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์หรือเปล่า อ่า เลิศ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นับเป็นเหรียญยี่สิบห้าบาทอะ ยี่สิบห้าบาท แปดเหรียญได้สองบาท เจ็ดเหรียญก็บาทเจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ย ได้อยู่ แล้วก็อันนี้เป็นบวกเนาะ แล้วก็มารวมกันเนาะ แปด ทีนี้คิดด้านขวาบ้าง แปดสี่ สามสิบสอง บวกกับ สี่ร้อยหกสิบ คูณหก สองเจ็ดหกศูนย์นะ อ่ะ บวกซ้ายขวาค่ะ สามร้อยห้าสิบ บวก สองสี่เก้าศูนย์ บวก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ได้ สี่ห้าเก้าศูนย์ ฝั่งขวาก็จะเป็น สามสองศูนย์ศูนย์ บวก สองเจ็ดหกศูนย์ ห้าเก้า ห้าเก้าหกศูนย์ เนาะ เราจะเห็นว่า โอ้ จริงๆมันมีทริค ลืมบอกทริค ก็คือปกติ ปฏิกิริยาโดยทั่วไปอะค่ะ มันจะเป็น มันจะเป็น ส่วนมากจะเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน เพราะว่าพอคายพลังงานเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันจะทำให้พลังงานมันต่ำลง เห็นปะ อันนี้คือพลังงานนะ พลังงานมันต่ำลง มันก็จะเสถียรขึ้น จริงๆ ถ้าสมมติว่า ถ้าใครแบบว่า คิดไม่ คิดเลขไม่ทันจริงๆ พี่ข้อนี้มันคิดเลขเยอะมาก หนูสามารถตัด โอ้ย ตัดเนี่ยค่ะ ทิ้งได้หมดเลย โอ้ยโอ้ย ตัดดูดเนี่ย ทิ้งไปเลย สองข้อ เราก็จะเหลืออยู่ สามข้อ ก็คือมีคายนะ แล้วก็ที่เหลือเราแค่คิดเลข ฝั่งเราก็เอา ซ้ายลบขวาได้เลยค่ะ สี่ร้อยห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ ลบกับ ห้าเก้าหกศูนย์ ได้เลย ลบ อ่า แค่นี้ สบายมาก เลขก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่ายากอะไรเยอะ แต่ว่ามัน เราต้องอย่าลืมตรงนี้แหละ เนี่ย ตรงสองตรงนี้เนาะ กับสองตรงนี้นะ ถามว่าถ้าลืมมีคำตอบไหม มี มีหมด คือเก้าสามัญเขาจะ สำหรับคนที่แม่นเนี่ย มันจะทำได้แบบตัดช้อยได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าเราผิดเล็กผิดน้อยเนี่ยมันจะมีคำตอบรอเราหมดนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำไงก่อน เขียนสมการแล้วก็ดุลก่อน หลังจากนั้นเราก็เขียนโครงสร้างนะ แล้วก็คิดพลังงานซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบ หรือเราจะเอาซ้ายลบขวาไปเลยก็ได้ เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่พันธะไอออนิกบ้างดีกว่า คือการเกิดสารประกอบไอออนิกอันตัวหนึ่งเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนค่ะ การเกิดสารประกอบไอออนิกนะ มันจะประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอน ก็คือ อ่ะ เรามา พี่ชอบแบ่งเป็นสองฝั่ง แบ่งเป็นสองฝั่งในที่นี้ก็คือ สารประกอบไอออนิกอ่ะ มันจะเกิดจากไอออนบวก ซึ่งมาจากโลหะใช่ไหมส่วนมาก แล้วก็ไอออนลบ ซึ่งมาจากอะโลหะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดเนี่ย ก็คือให้เรา ให้เราคิดของฝั่งของโลหะก่อน คือโลหะมันต้องเป็นไอออนบวกถูกปะ แล้วก็อะโลหะมันต้องเป็นไอออนลบใช่ไหมคะ แล้วก็โลหะเวลาเราเจอในธรรมชาติเนี่ย เราก็จะเจอเป็นโซเดียมที่เป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นการที่มันจะรับมันจะให้อิเล็กตรอนเพื่อทำให้มันกลายไปเป็นไอออนได้เนี่ย มันจะต้องเป็นแก๊สก่อน ก็กลายเป็นโซเดียมที่เป็นแก๊สก่อน โซเดียมที่เป็นแก๊สก็เราเรียกพลังงานนี้ว่าพลังงานอะไร พลังงานการระเหิดนะ แล้วก็พอมันเป็นแก๊สเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็ให้อิเล็กตรอน เพราะว่าโลหะมันชอบให้อิเล็กตรอนเนาะ แต่ถ้าอะโลหะ อะโลหะจะชอบรับ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกอย่างนี้ แล้วก็บวกกับอิเล็กตรอน หลังจากนั้นเรามาดู ถ้าเป็น อันนี้พี่ยกตัวอย่างโซเดียมคลอไรด์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคลอรีน คือปกติแล้วเนี่ย คลอรีนมันจะอยู่หมู่เจ็ด มันต้องเป็นโมเลกุลคู่ ถูกปะ ชอบอยู่กันเป็นคู่ ไม่ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่กันเป็นคู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายไปเป็น ซี แอล ที่เป็นลบ เอ้ย ยัง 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 ทำลายพันธะก่อน ได้ อ่ะ อย่าเพิ่งเขียนว่าได้กี่ตัว มันทำลายตรงนี้ค่ะ เห็นปะ มันทำลายตรงนี้เนาะ อันนี้ใส่หนึ่งส่วนสอง จริงๆเรายังไม่ต้องดุลก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาดุลก็ได้ อันนี้ชื่อก็คือพลังงานในการสลายพันธะแค่นี้ หลังจากนั้นเราก็ เออ เป็นแก๊สเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะรับอิเล็กตรอนที่โซเดียมให้มา ก็จะกลายเป็น ซี แอล ที่เป็นแก๊สบวกอิเล็กตรอนก็จะได้เป็น ซี แอล ลบ แล้วก็เป็นอะไรคะ เป็นแก๊ส แล้วก็ส่วนข้างบนก็จะกลายเป็นโซเดียมบวกเนาะ พร้อมแล้วนะ ไอออนอะบวกคลอรีนที่เป็นลบเนาะ แล้วก็จะได้เป็นโซเดียมคลอไรด์ที่เป็นของแข็ง ลืมบอกพลังงานตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ให้อิเล็กตรอนออกไป ไอ อี ไง พลังงานที่เอาอิเล็กตรอนออกจากอะตอมในสภาวะแก๊ส เอาออกตัวเดียวคือ ไอ อี หนึ่ง ส่วนอันนี้สลายบอกไปแล้วเนาะ อันนี้ตรงข้ามกับ ไอ อี คือ อี เอ ค่ะ แล้วก็พลังงานในขั้นสุดท้ายนี้ก็เป็น lattice พลังงาน lattice ทีนี้เราจะมาดูเครื่องหมายนิดนึง เครื่องหมายดูดเพื่อสลาย คายเพื่อสร้าง ดูดเป็นบวก คายเป็นอะไรนะ เหมือนข้อเมื่อกี้ คายเป็นลบเนาะ เพราะฉะนั้นอันแรกดูดเพื่อสลาย จากของแข็งกลายเป็นแก๊สก็คือเป็นบวก ถ้าสลายก็เป็นบวกเหมือนกัน ไอ อี หนึ่ง เอาออกก็สลายก็เป็นบวกเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่า อี เอ มันเอาเข้า ก็คือจะเป็นลบเนาะ ทันปะคะ แล้วก็อย่างข้อนี้เขาไม่ได้บอกเครื่องหมายมาให้เรานะ แต่เขาให้แผนภาพเรามาเนาะ แล้วก็สุดท้าย สอง รวมเป็นหนึ่ง ก็ต้องสร้างถูกไหมคะ สร้างก็ต้องเป็น ต้องเป็นคายก็เป็นลบเนาะ เอามาดูต่อ ก็เพราะฉะนั้นจะประกอบไปด้วยห้าขั้นตอน ระเหิด ไอ อี สลาย อี เอ และทีจบ เขาก็จะให้แผนภาพเรามาแบบนี้ เนาะ ลูกศรที่ชี้ขึ้น ลูกศรที่ชี้ขึ้นแปลว่าอะไรคะ ลูกศรที่ชี้ขึ้นแปลว่า ดูดพลังงาน ชี้ขึ้นคือดูด ชี้ลงคือคาย ชี้ขึ้นคือดูด ชี้ลงคือคายเนาะ หลังจากนั้นพอเป็นดูดปุ๊บ เราทำไงต่อ พอชี้ขึ้นเป็นดูด ชี้ลงเป็นคายเสร็จปุ๊บเนาะ เราก็ดูพลังงานแต่ละอันว่าเป็นเท่าไหร่ จริงๆเรามาดูก่อนก็ได้ว่าข้อใดไม่ถูกต้อง เดลต้า เอช สอง คือพลังงานในการสลาย พลังงานที่ใช้ในการสลายพันธะของไอโอดีน หนึ่งโมล เดลต้า เอช สอง นี่ไง จาก ไอ สอง ถูกปะ กลายเป็น I เดียว ก็คือเป็นพลังงานในการสลายนี่ถูกแล้วค่ะ ตรงนี้เนี่ยของแข็งกลายเป็นไรแก๊ส เดลต้า เอช หนึ่ง คือพลังงานในการระเหิด ส่วน เดลต้า เอช สาม จากเนี่ย จากโซเดียมกลายเป็นโซเดียมบวก ก็จะกลายเป็น ไอ อี หนึ่ง แล้วก็ไอโอดีนรับอิเล็กตรอนใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น อี เอ แล้วก็สองตัวนี้รวมเป็นหนึ่ง ก็จะเป็น แลตทิสนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้ถูกแล้วเนาะ หนึ่งโมลไหม หนึ่งโมล ในการสลายพันธะของ เดลต้า เอช สอง คือพลังงานในการสลายพันธะของไอโอดีน จริงๆมันคือต้องเป็นกี่โมลน่ะ ดูเลขดุลดิ คือความหมายถูกนะ แต่ดูเราดูเลขดุลนิดนึง เลขดุลมันคือ มันคือครึ่งโมลนะ ถูกปะ อ่ะ เก็บไว้ก่อนค่ะ ครึ่งโมลนะ แล้วก็ เดลต้า เอช หนึ่ง เป็นพลังงานที่ใช้ในการระเหิดโซเดียมทำให้เกิดเป็นอะตอมหนึ่งโมล นี่ไง หนึ่ง หนึ่ง เหมือนกันถูกแล้ว I บวกอิเล็กตรอน ดูข้อ C นะคะ I บวกอิเล็กตรอนได้ I ลบ มีการคายพลังงาน สองร้อยเก้าสิบแปด พลังงานในการ อ๋อ นี่เราต้องหาออกมาเนาะ มีการคายพลังงานเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปด ตัวนี้มันก็คือ อี เอ นั่นเอง เดี๋ยวเราต้องคิดออกมาก่อนเนาะ อี เอ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิด เดลต้า เอช สาม เป็นพลังงานที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอน ออกจากอะตอมของโซเดียมหนึ่งโมล ดึงอิเล็กตรอนออกจากโซเดียมหนึ่งโมล ถูกแล้วนะ ดึงอิเล็กตรอนก็คือ ไอ อี นะคะ ออกจากโซเดียมหนึ่งโมลก็คือ ก็คือเลขดุลเป็นหนึ่ง ถูกละ นี่ถูกแล้วนะ ส่วน delta เอช อาร์ เป็นพลังงานในการเกี่ยวข้อง อ่ะ delta เอช อาร์ ก็คือตรงนี้ เป็นพลังงานรวมทั้งหมดนั่นเอง ถ้าลูกศรลงมาข้างล่างแปลว่าผลรวมอ่ะเป็นคาย เป็นลบ ถูกปะ แล้วก็ให้เราดูตรงนี้ได้เลย ให้เราดูตรงนี้ได้เลยว่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้ ซึ่งข้อ E นี่คือถูกหรือยัง ถูกแล้วนะคะ ก็คือโซเดียมบวกกับหนึ่งส่วนสองไอโอดีนได้โซเดียมไอโอไดด์เนาะ ทันไหม โซเดียมบวกหนึ่งส่วนสองไอโอดีนได้โซเดียมไอโอไดด์ ถูกแล้ว มาเช็คข้อ C ก็ได้ค่ะว่าพลังงาน อี เอ มีค่าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบแปด จริงๆหรือเปล่า ดูพลังงานที่เขาให้มาเนาะ พลังงานแลตทิสนะ พลังงานแลตทิสก็คือเป็นขั้นที่ห้าเนาะ เราเขียนไว้ อ่ะ เป็นขั้นที่ห้า แล้วก็พลังงานในการเกิดสารประกอบแสดงว่าเป็น delta เอช อาร์ ถูกปะ เท่ากับ เราจะเห็นเครื่องหมายลูกศรเมื่อกี้ว่ามันเป็น ลูกศรมันลงมาข้างล่างถูกไหมคะ ถ้ามันลงมาข้างล่างแปลว่าต้องเป็นลบ ลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ระเหิดก็คือหนึ่ง ถูกปะ ionization อันดับที่หนึ่งก็คือสอง เออ ionization เป็นอัน อี สาม กับ delta H สาม แล้วก็การเกิดเป็นอะตอม การเกิดเป็นอะตอมของไอโอดีน มันเกิดเป็นอะตอมไอโอดีนแค่ตัวเดียว เราสามารถใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องหาร แต่ถ้าเขาให้มาเป็นแบบพลังงานพันธะเราต้องหารนะ แต่ตัวเนี้ยเกิดเป็นอะตอมไม่ต้องหารนะคะ แสดงว่าก็หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า ตอนนี้เราคิดพลังงานนะ เท่ากับพลังงานรวมคือลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งคือร้อยแปดเนาะ เออ เป็ดเกิดเป็นอะตอมนี่สองนะคะ สอง สองคือร้อยเจ็ด สามเป็น ไอ อี ออกก็ยังเป็นการดูดอยู่เนาะ ห้าร้อยสอง สี่เราติดไว้มันคือ อี เอ เนาะ ห้าคือ เออ อย่าลืมว่าถ้าเป็นแลตทิสนะคะ มันจะเป็นลบถูกปะที่พี่เขียนไว้ให้ด้านขวาเนาะ เท่ากับลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คิดเลขนิดหนึ่ง พลังงานในการเกิด คิดเลข ก็จะเป็น เออ เขียนอย่างนี้ดูงงเนาะ อี สี่ บอ อี สี่ ละกัน อี สี่ ก็จะเท่ากับ ลบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บวกหกร้อยเก้าสิบนะ ย้ายข้างไปนะ แล้วก็ลบห้าร้อยสอง ลบหนึ่งร้อยเจ็ด ลบหนึ่งร้อยแปด ได้ลบสองร้อยเก้าสิบแปด แสดงว่า อี เอ ของเรามันต้องได้ค่าเป็นลบอยู่แล้วไง ถูกไหม แสดงว่าข้อนี้ถูกไหมคะ สองร้อยเก้าสิบแปด นี้ถูกไหม ถูกแล้ว ก็คือตอบข้อไหนที่ไม่ถูกก็คือตอบข้อ A นั่นแหละ เพราะว่ามันต้องเป็นการสลายพันธะของไอโอดีนกี่โมล ถ้าใช้เขาใช้คำว่าไอโอดีนก็คือแปลว่า I ที่มันห้อยสอง กี่โมลคะ หนึ่งส่วนสองโมลเนาะ อ่ะ ข้อนี้ก็เหมือนกัน สรุป อ่ะ สรุป สรุปนิดนึง มีห้าขั้นนะคะ มีห้าขั้น ก็คือมีระเหิด สลาย ระเหิด ไอ อี สลายพันธะของฝั่งอโลหะ อี เอ ก็คือรับเข้ามาแล้วก็เอามารวมกันก็คือแลตทิสนะ มีใครเป็นลบบ้าง ก็คือมี อี เอ กับมีแลตทิสนะคะ สองอันนะ อ่ะ อันนี้